สวัสดีค่ะ เรานำงานออเดอร์มาโชว์อีกเช่นเคยนะคะ อันนี้มีเจ้าของแล้วนะคะ กองนี้นะคะ นี่นะคะเป็นทรงบอยงานแก้ทรงนะคะ เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆนะคะ ลูกค้าสั่งมาเน้นขอสียีนอย่างเดียวนะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าเลยนะคะ สียีนอย่างเดียวนะคะ เป็นบอยแก้ทรงนะ เป็นรวมแบรนด์ยุโรปนะคะ มีลีรีวาย Wrangler มีหมดนะคะ คาไซส์นะคะ ลูกค้าระบุไซส์มาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เช็คไซส์ให้แล้วก็ยิงป้ายให้ทุกตัวนะคะ งานสวยนะคะ พี่งานสวยนะ นี่ เป็นทรงบอยแก้ทรงนะคะ งานกำลังมาตอนนี้นะคะกำลังติดเทรนเลย ตัวนี้ลีนะพี่ลีนะ กองนี้ลูกค้าสั่งมาแล้วมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะโอ้ยตัวนี้รีวายลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักเพจทักไลน์เข้ามาได้เลยสั่งออเดอร์เข้ามาได้รัวๆนะคะ หรือลูกค้าอยากได้สีดำหรือสีอื่นก็บอกมาได้นะคะ เดี๋ยวทางร้านจัดให้นะคะค่ะเราให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะคะ เดี๋ยวขอตัวแพ็คสินค้าให้ลูกค้าก่อนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักเพจทักไลน์มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ